นะล้างพลอยหรือเพชรนะครับแล้วก็มาจะตรวจกันอีกทีหนึ่งว่าค่าเสถียรของเขาจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับนะจะอยู่ที่ห้าหรือเจ็ดหรือแปดนะครับเมื่อเราล้างแล้วนะครับนะความสะอาดของเขาจะดีกว่าเดิมแล้วก็ดูน่าซื้อน่าดูแล้วมีดีมีราคา นะครับหินแก้วนะครับเพชรพลอยทั้งหลายนะครับที่เรา เก็บสะสมมานะครับแต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะ เก็บมาแล้วแต่อาจจะมีเชื้อโรคมีสิ่งสกปรกอยู่นะครับเราอาจจะทำความสะอาดไม่ถึงก็ใช้น้ำยาเคมีตัวนี้ล้างเข้าไปนะครับเพื่อ กัดสิ่งเสนียดจังไรสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับที่ไม่พึงประสงค์นะครับก่อนที่เราจะเก็บมาสะสมไว้ที่บ้านนะครับนะฮะ เออแล้วก็พอพอล้างเสร็จปุ๊บก็ไปล้างน้ำเปล่าอีกทีให้สะอาดนะครับพอล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็อยู่ที่ความเชื่อของเราว่า อ่าที่แร่ที่เราเก็บมาเนี้ยอ่าเมื่อเมื่อหลายคนก็จะเชื่อว่าเอามาผสมน้ำกวนน้ำ ไว้เป็นน้ำดื่มน้ำแร่ นะครับก็ เป็นความเชื่อนะครับเพื่อสุขภาพนะครับผมก็เชื่อว่า น้ำแร่นะบริสุทธิ์นะครับก็คือ เป็นอ่ามาจากพลอยเพชรเนี่ยแหละครับนะที่เขา สะสมสารอาหารเอาไว้นะครับนะถ้า ถ้าถ้าเกิดไม่ดีก็คงจะย่อยสลายกลายเป็นดินไปแล้วนะครับถ้าเกิด คือถ้าเกิดเขามีดีจริงนะครับเขาก็คงไม่เป็นอัญมณีสิ่งมีค่าหรอกนะครับนะ บาง บางชนิดนะครับอัญมณีบางชนิดนี้นะครับใช้รักษาใช้บำบัดจิตได้นะครับนะ ต่างชาตินะฮะก็ ก็นิยมนะเอาไปใช้บำบัดนะครับหินนะครับผมให้ความรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือสามารถนะครับ ปกป้องนะครับรังสีจากเครื่องทีวีนะครับ รังสีต่างๆนะครับสามารถสกัดรังสีดึงดูดรังสีต่างๆได้ ให้บริหารร่างดวงตาของเรานะครับ สดใสแวววาวนะครับสามารถดูดรังสีได้เลยนะครับ สำหรับก้อนหินนะครับ อันนี้เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับนะฮะสำหรับที่ นักสะสมไม่ควรพลาด
ครับก็สวัสดีวันนี้
ครับ
หินของป้านะครับที่ตรวจไปแล้ว ดูคลิป นะ ครั้งนั้นไปแล้วนะครับก็มา ล้างล้างแล้วกันนะครับ นะฮะ นี่ วิธีการล้างก็จะใช้เคมีนะครับนะผมก็จะอันนี้ไปก่อน ใช่ นะครับ แล้วก็ อันนี้จากเหนือนะครับอันนี้จากจังหวัดเลยนะครับ อันนี้จากเหนือนะครับ อ่าที่ผมเคยล้าง อันนี้ไปแล้วนะครับอ่าที่ให้ดูนะครับ สวยงามเลย คือการทำความสะอาดหินนะฮะ หินพลอยของเราอันนี้มันลักษณะเนี้ยเหมือนงูเลยน่ากลัวครับตรงนี้ก็จะเป็นรอยฟันเลย เนี่ยเราก็จะมาดูกันถ้าเราล้างแล้วเขาจะสวยงามดูดีมีราคาขึ้นไหมนะครับ ฟับไปเลยนะครับใส่ไปได้ ฟืบให้ ก็ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเป็นหินนะมันจะเปลืองหน่อยนะครับ นะแต่ถ้าใส่อย่างเงี้ย เราก็จะเพียวๆเลยนะครับ ก็รอนะครับ ปฏิกิริยา นะครับถ้าเป็นแก้วเขาจะไม่มีปฏิกิริยานะครับครับเอ้ย แก้วกับหินนะฮะจะไม่มีปฏิกิริยา จะกัดคาบแต่สิ่งสกปรกเท่านั้นนะครับ วนวนขวาไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทิ้งเวลาไว้นะครับ อ่าครับ ผมก็จะมาเพิ่มเติมอีกหน่อย มีเปลือกหอยนะครับหอยมุกไอ หอยอ่าหอยนางรมนะครับ แล้วก็จะมีแบบเหมือนเป็นมุกเลยนะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ ล้างด้วยเลยในเมื่อน้ำยาเหลือนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นะ ใช้ของอาจารย์ให้คุ้มเลยนะครับ อ่ะ ไปอีกนิดนึงนะ เหลือก็เอาให้คุ้มนะ นะ ไหนๆก็ลงทุนแล้วก็ เอาให้คุ้มเลยนะ ชึบ นี่เราก็เตรียมน้ำเปล่า นะครับ แต่ทุกครั้งก็ต้องใส่ถุงมือนะครับนี่ผมก็คนก่อนนะโอ้กัดจึ๊บเลยนะครับ นะ ฆ่าเชื้อไปด้วยในตัว ก็จะดูนะฮะว่า มี ปฏิกิริยาอะไรบ้างนะครับอย่างถ้าสกปรกมากฟองก็จะขึ้นมาก นะฮะ อ่า โอ้โหเดือดเป็นลาวาเลยครับ พุ่งเลยนะ อืมสนุกนะฮะ โอ้โห นะฮะ ให้ดูแบบจุใจเลยสนุกสนานเลยนะครับอืม แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ทำเป็นกลุ่มคนรักหินนะครับนักสะสมหินชื่อว่านักสะสมหินของรักของหวงของข้านะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องหินหรือสะสมหินนะครับเข้ามาแอดในกลุ่มได้นะครับอ่าแอดแล้วก็เข้ามาในกลุ่มได้เลย คลิปกลุ่มก็จะอยู่ด้านล่างนะเป็นไลน์นะครับเป็นไลน์นะครับ สามารถคุยสนทนาแลกเปลี่ยนกันได้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับเอ่อเริ่มสะสมหินตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับทำคลิปส่งอวดกันได้นะครับอืมแล้วใครมีหินดีๆหินอะไรที่สงสัยก็ปรึกษากันได้เลยนะผมเป็นสื่อกลางให้ละ นะครับเอาใจคอหินกันบ้างนะฮะดูอัญมณีกันมากแล้วนะครับเราก็มาดูหินจัสเปอร์หินธาตุลมเป็นยังไงนะครับ ลักษณะหินธาตุลมนะครับก็จะเป็นนะครับเบาๆอย่างนี้นะครับเบาๆเลยนะครับ จะเบาๆนะฮะ จะเบาๆนี่นี่ครับ หินธาตุลม นะหินธาตุลมก็จะเบาๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เบามาก เบามากๆเลยนะครับนะดูสิ นะว่าหนักเท่าไหร่ นะครับว่าเบาจริงไหมนะฮะ ปึ๊บเนี่ยเลื่อนออกไปก่อน ใช้เป็นตัว G นะครับ เห็นไหมครับ ฟึบ หนักสิบเอ็ดเองนะครับนะเห็น นะ อ่าหนักอยู่ที่สิบเก้านะครับ นะ ซึ่ง ซึ่งต่างกับหยกนะครับนี่หยก ห้าสิบห้าเนี่ยนะฮะหยกหนักนะครับ นี่เป็นหยกเก่า นะครับ แล้วหยกก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เขาบอกว่าถ้าหยกแท้ดูยังไงนะฮะ อุ้ยก้อนนี้หลุด ได้ไงเนี่ยอ่ะของป้านะครับใส่ไปอีกหน่อย ปึ๊บเข้าไปนะใส่เข้าไปเลย นะ โอเคก็ทดลองกันให้ดูสนุกสนานครับตามท้องเรื่องของคนรักหินสะสมหินนะครับ หินสีแดงๆนะครับผมก็สั่งมาแล้วนะ สี่ร้อยบาทนะครับก็มีตัวอย่างเดี๋ยวกำลังส่งมานะครับ รู้สึกว่าจ่ายจ่ายเงินไปแล้วก็รอของมานะครับหินธาตุลมนะครับสังเกต การที่จะมีธาตุลมได้นะครับ จะเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับเหมือนเส้น เส้นเลือดนะครับ ลักษณะธาตุลมนะครับเขาบอกจะเป็นเหมือนเส้นแร่ผ่านนะครับนั่นคือเป็นลมวิ่งผ่านนะครับ ลมผ่านน้ำนี่ ลมจะเก็บอยู่อย่างนี้ไว้นะครับนะฮะกักเก็บลม ครับจะเป็นเส้นนะฮะที่มีเส้น เส้นของลมนะครับเห็นไหมครับพอมองเห็นไหม นะ หินธาตุลมนะครับ เขาก็บอกเขาจะเป็นหินรอยแตกนะครับ การไหลของมาไหลของน้ำนะครับเนี่ยจะมีธาตุลมอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เหมือน jasper อ่าเป็นหินไดโนเสาร์นะเป็นเป็น jasper เหมือนกันสีแดงนะครับ นะก้อนนี้สวยไหมครับนะฮะดูจากผิวเผินแล้วนะ หนักนะครับชั่งกิโลไม่ได้หนักเกินนะครับ เออ เดี๋ยวจะให้ดูว่า สวยไหม นะครับ นี่ลงทุนไปหามาเองเลยนะครับ <laughs> นะแล้วก็จะมีชั้น ชั้นหินนะชั้นชั้นหินที่ครอบไว้นะครับ หรือชั้นเนื้อผิวหนังนะครับผิวหนัง นะครับพอผิวหนังแห้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ ถ้า นะครับดูพระสมเด็จนะครับเห็นเนื้อแบบนี้นะครับ นะฮะ นะครับร้อยปีสองร้อยปีอย่างแน่นอนนะครับนะเจอแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับนะให้ดูเลย อยากดูสมเด็จแท้ๆอยากดูพระเก่าๆนะ เครื่องลายคามที่มีอายุเก่าๆนะ ต้องมีแบบนี้เกาะอยู่นะครับนะฮะเกินร้อยปีสองร้อยปีอย่างแน่นอนนะครับ นี่ฮะ นี่ เห็นนะครับนี่ครับจะมีธาตุลมอยู่นะครับธาตุลมลักษณะธาตุลมจะเป็นเส้นอย่างนี้เลยนี่ครับ เนี่ยเส้นลมธาตุลมเห็นไหม เป็นวิ่งนะครับ เป็นอากาศวิ่งใส่ลงเป็นน้ำนี่ครับเป็นท่อน้ำแล้วก็เวลาเขาปิดสนิทปุ๊บลมก็จะอยู่ในนี้นะครับเป็นธาตุลม กักเก็บธาตุลมเอาไว้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม นะครับ เป็นเส้นของธรรมชาตินะครับธรรมชาติสร้างมานะ นะครับคนจีนบอกว่าจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะครับ นะ ก็ ไม่ผิดหรอกครับที่คำพูดว่า หรือว่า ของผู้ใหญ่นะครับนี่ฮะ นะครับแล้วลักษณะหินที่มีติดสีขาวอย่างเงี้ยครับก็เป็นธาตุลมเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ นะ แกะออกมาทำเป็นแหวนทำเป็นอะไรเนี่ยตัดออกมาฟึบนะฟึบเป็นดวงตาเป็นอะไรได้นะครับเป็นป้ายตัดชุบชุบชุบนะครับเป็นของสัญลักษณ์ประจำตระกูลได้นะครับอ่า ใช่เด็กที่ ไม่ค่อยมีสมาธินะครับ ใส่ได้นะครับเด็กที่ไม่ค่อยมีสมาธินะครับไม่จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ นะครับถ้ามีหินธาตุลมอย่างเงี้ยครับจะมี สมาธิมีความนิ่งนะครับนะ แล้วเดี๋ยวก็ เจ็ดแปดนาทีแล้วนะครับ ครับว่าล้างเสร็จแล้วนะครับ เปิดไฟครับ นะครับ ขึ้นอยู่ที่เจ็ดนะครับ นะครับเจ็ดครับความเสถียรอยู่ที่เจ็ด นะครับร้อย เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับ นะขึ้นสถานะครับ แปดครับขึ้นสถานะแปดครับ ครับประมาณครับอยู่ที่ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ นะครับ นะหนึ่ง เจ็ดครับ เจ็ดครับ แปดครับนะ เจ็ดครับเมื่อล้างแล้ว แปดครับนะ แปดครับนะ นะครับเป็นรอยครับ นะน้ำดีเหมือนกันครับ นะครับอยู่ที่เจ็ดแปดครับนะ เมื่อล้างแล้วจะ drop ลงมานิดนึงครับ นะครับเจ็ด แปดครับ โอเคนะครับไม่มีอะไรมากครับ นะสรุปนะ นะจับเลย นะครับอะไรอะไรนะ ตอนนี้ครับตอนนั้นนะอยู่ที่เก้าครับนะพอเราไปล้างนะครับก็อยู่ที่แปดนะครับแปดนะครับส่วนมาก็อยู่ที่แปดที่เจ็ดนะครับนะก็นะเป็นพลอยนะครับพลอยเนื้อแข็งนะครับอยู่ระดับแปดครับ นี่ก็เป็นพลอยนะครับอยู่ที่ระดับหกเจ็ดนะครับจะอยู่ที่เจ็ดเลยครับนะอันนี้ติดเพชรนะครับอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ นะจะอยู่ส่วนนี้เองครับแค่นี้ครับเห็นไหมนะแค่ส่วนนี้เองนะครับ ค่าจะเสถียรนะครับนะเมื่อล้างแล้ว นะ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ